Yo what's up วันนี้มาพบกับรถ mod อีกแล้ว ชื่อว่า Panoz Esperante เหรอ ไม่รู้ Esperante อะไรสักอย่างหรือ Esperato อะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ แต่มันชื่อว่า Panoz อ่า มันคือหน้าตาอย่างนี้ มันคือรถแข่งของอังกฤษ อ่า นั่นแหละ มันคือตัวนี้แหละ แน่นอนครับ วันนี้เราก็จะแต่งเต็มกันโดยการทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่รอบนี้อะไรเราเพิ่มดาวครับ ปกติมันจะเพิ่มดาวอะไรได้ สามดาว เราก็เพิ่มอะไรทุกชิ้นเท่าที่เพิ่มได้ให้เป็นสามดาวเลย โอเค เนื่องจากรถมาสภาพย่ำแย่เพราะเราไปประมูลจากซากรถมา รถมันวิ่งได้แน่ๆแหละ นี่มันมีเครื่องยนต์อยู่แล้ว เราจะเปลี่ยนจาก วี แปด เอส โอ เอช ซี เอฟ เอ็ม อี ก็คือตัวนี้ในรูป เปลี่ยนเป็น วี แปด ดี โอ เอส ซี Supercharger ก็คือเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แรงม้าที่ทำเต็มได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แรงม้ากับไอ้รถหัวยาวๆอะที่เหมือนเบนซ์อะอ่านั่นแหละนั่นแหละ เครื่องตัวเดียวกันทำเต็มเหมือนกัน แต่ว่ารอบนี้เราเพิ่มดาว ดูซิว่าจะได้เกิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด แรงม้าหรือเปล่า กับความเร็วเครื่องน้นเครื่องนั้นทำได้ สี่ร้อย ถ้ามาใส่ในรถมอดกับบวกดาวด้วย น่าจะเกิน สี่ร้อย ได้ แต่ทรงมันสวยนะ ดูดูดอากาศ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
A few moments later.
รถมันจะไม่มีเพลาหลังนะ เนื่องจากเป็นรถมอดคนทำมอดไม่สามารถใส่เพลาหลังมาได้ ก็เข้าใจรวมกันในจุดนี้
A few moments later.
โอเค ข้างหลังหมดแล้ว ที่เหลือก็ในห้องเครื่อง ถ่ายน้ำกัน เอ้เราถ่ายน้ำมันเครื่องยัง รู้สึกว่ายังนะ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน ดูดิ มันมีไฟเบอร์ปิดใต้ท้องอ่ะ โครงเป็นไฟเบอร์คาร์บอนอ่ะ แล้วก็ <laughs> มีเอ่อ <laughs> ตำแหน่งถังน้ำมันโผล่ไว้ให้นิดนึง ยกเครื่อง ร้อยเอาเก็บ ทีนี้ก็รื้อข้างใน หมดแล้ว หมดแล้ว ภายในหมดแล้ว ที่เหลือก็ภายนอก ภายนอก body body มันไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ มีกระจกหน้า แล้วก็ <laughs> อะไรก็ไม่รู้โล่งๆ มีประตูมาด้วยข้างหนึ่ง ภายใน มีเบาะมาสองตัว หมดแล้ว ทั้งคันมีแค่นี้แหละ body ไม่มีอะไรแล้ว มีผ้าใบล้าง โอ้ เฮ้ย สภาพยังดีนะ แทบไม่มีสนิมเลย กับ สวยสวยสวย สภาพดีไม่มีสนิม แต่ อู้ สวย ล้างเสร็จขัดสนิมมันก็จะสวยๆ งามๆ อย่างนี้เลย มา เริ่มประกอบ body กันดีกว่า สังเกตไหมเราเพิ่มดาวมาแล้ว ทุกชิ้นมีดาวนะครับ ทุกชิ้นมีดาว ถ้าไม่ลืมนะ ทุกชิ้นจะมีดาว แล้วก็ดิสของแต่งเป็นไง แล้วก็แล้วก็ คาลิปเปอร์สีแดง <laughs> เพราะ เพราะว่าเอ่อ ลองเอาไปทำสีดูว่าน่าจะสวยดี ก็เลยทำสีแดงมา <laughs> แล้วก็ใส่จานดิสเป็นคาร์บอนมั้งของแต่งอะ แล้วก็โช้ค <laughs> สีเงินแกนเขียว <laughs> เป็นไงล่ะ นี่เขียวๆแดงๆดำๆ เอ้ยมีอีกมีอีก <laughs> เราทำสีไปเยอะ ที่จริงตัวนี้ทำสีได้นะ เนี่ย ตัว เขาเรียกอะไรอะตัว ปีกมันเนี่ย สองชิ้นเนี่ยบนล่างเนี่ยทำสีได้เหมือนกัน แต่ไม่ได้ทำ
A few moments later.
แล้วก็ล้อ ล้อเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ไม่รู้ส่วนตัวนะ ชอบล้อห้าก้านมากกว่า นี่แล้วก็โชว์เบรกแดงๆ ใช้เพลาระบบบลูทูธ ไม่ต้อง ไม่ต้องต่อมาข้างหลัง เสร็จข้างหลัง ข้างหลังมีแค่นี้แหละ หมดแล้ว ต่อไปก็ในห้องเครื่อง เรียบร้อย เหลือแค่เครื่องยนต์แล้วล่ะ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไปประกอบเครื่องกัน นี่เป็นไง เครื่องสีดำอันนี้ที่เห็นไม่เป็นสีดำนะ คือกดทำสีดำไปแล้วนะ แต่ว่ามันทำสีข้างในแทน มัน <laughs> มันไม่ยอมทำสีข้างนอกให้ ก็เลยไม่ได้สีดำมา สังเกตง่ายๆนะ อะไรทุกชิ้นของเราเป็นสามดาวหมดแล้ว ครั้งที่แล้วที่เราทำไอ้วิ่งสี่ร้อยอ่ะ เราไม่มีดาวนะนี่ดำดำแดงแดงโครเมียมสวย แล้วก็นี่ สีเงิน เราได้ทำสีหรือเปล่า นี่ สีน้ำเงินไง แอบทำสีไอ้ดีมาด้วย <laughs> สีแดงอันเนี้ยของแต่งมันอะของเดิมมันสีแดงอยู่แล้ว แต่เราเปลี่ยนใหม่เป็นแดง เขาเรียกอะไรอะเหมือนแดงพิเศษอะแดงเมทัลลิกอะไรสักอย่างนะเห็นไหมมันจะแดงคนละแบบกับหัวฉีดนะ หัวฉีดที่เห็นซ้ายมือนะอันนี้ทำสีดำ ดำดำแดงแดงเงินเงิน ก็สวยดี เรียบร้อย หมดอย่างยังใส่ผ่าน โอเค เราเสร็จสมบูรณ์แล้วกับเจ้าก้อนนี่ เรียกเป็นก้อนเลย เอาไปใส่รถกัน ใส่เครื่องเสร็จแล้วเป็นไงล่ะ นี่เราก็ใส่ของเหลวกัน เสร็จแล้ว ต่อไปก็ใส่ฝากระโปรง ดูเห็นไหม ดูมันมีอุโมงค์ลมดักไปให้กับอินเตอร์นะ เท่ว่ะ รถของดีจัด วับ แล้วก็มีอะไรเล็กๆข้างในที่เราใส่ได้หนึ่งอัน นั่นก็คือนี่ไง มันจะเป็นจมูกเรซซิ่งเห็นไหม มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ่า เติมน้ำมันดูดน้ำมันหรือว่าอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ใครมีความรู้ช่วยบอกหน่อยว่าไอ้นี่มันคืออะไร Engine Cover เนี่ยมันคือแค่ฝาปิดเครื่องธรรมดาหรือว่า เอ่อ มันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วย เออ ใครรู้ช่วยบอกหน่อย ใส่ฝากระโปรงกัน ไฟหน้า เมื่อกี้ใส่ฝากระโปรงตอนแรกมี ตอนนี้ไม่มี นี่เป็นไง โชคโผล่มาตรงนี้ <laughs> โชว์โชคสีเขียว โคตรเท่ เบรกแดง ล้อขาว โชคเขียว โอเค ไปทำสีกัน เอาแล้วสีอะไรเดีย เขียวเหรอ เขียวเหมือนเดิมเหรอ มันของเดิมมันเป็นเขียวแก่ มีลายไหม ไม่มี เขียวนี่แล้วกัน ชอบ เมทัลลิกเหรอ นี่ดีกว่า โครเมียมดีกว่า เรียบร้อย สายเขียว โชคเขียว ล้อแดง เบรกแดง เอ้ย มันก็อลังอยู่นะ แต่มันดูทึบไปหน่อยนะ ช่างมัน ออกที่สว่างน่าจะสวย เอ้ย เราลืม เราลืมเกียร์กับเพลานี่หว่า <laughs> แน่ ไม่ลืมเกียร์กับเพลาจริงด้วย เราเกียร์ไปทำสีกัน เฮ้ย เพิ่มดาวก่อน เพิ่มดาวให้เกียร์ก่อน ซื้อเกียร์มาแล้วต้องเพิ่มดาวก่อน เรียบร้อย เพิ่มสามดาว แล้วก็เอาไปทำสี เกียร์สีอะไรดี สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง ไม่มีใครเห็นอยู่แล้วเนาะ <laughs> สีแดงแล้วกัน ไม่มีใครเห็นหรอก เกียร์มันอยู่ใต้รถ อยู่ใน body อยู่ใต้แผ่น cover ไม่มีใครเห็นเกียร์หรอก ไม่ไง แดงเลย ยังไง น้ำเงิน แดงแดง น้ำเงิน โอ้โห สุดยอดกับระบบนี้ ของเดิมคือ หนึ่งพั พันสองร้อยแปดสิบแปดม้า นี่เรายังไม่แต่งนะ อันนี้เครื่องเรายังไม่แต่งนะ พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ม้า ถ้าเกิดว่าเราแต่งเสร็จแล้วอ่ะ แล้วขึ้นไดโน่ม้าจะเยอะกว่านี้ เอาดิ เอาดิ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าม้า ไม่มี ไม่มีแรงกว่านี้แน่ๆ ไม่มีทางที่จะแรงไปกว่านี้ ห้าเกียร์ เกียร์ห้า ล่อไป สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ใส่เกียร์หกล้อเลยทั้งนั้น ห้าร้อยสี่สิบ ได้อยู่ ใส่เกียร์หกล้อไป ทีนี้ไป top speed กัน เสียงยังดุ เร่งปุ๊บจมปั๊บเลย ไป ลองดูกันว่าความเร็วได้เท่าไหร่ เอาใหม่ เอาใหม่ รถมันเป๋ เอาใหม่ เอาใหม่ ขับไม่ได้ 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 สรุปแล้วขับไม่ได้ แรงเกิน ขับไม่ได้ โอเค ยอมแพ้ละ ไม่ไหวจริงๆ กับไอ้เครื่องบ้าๆบอๆนี่ งั้นเอางี้ไปเลย สามสิบ สุดบล็อกไป apply อันนี้แหละ จบ เกียร์เดียวพอ ไปลองดูกัน มา หลังจากที่วิ่งมาเกือบ อ่า เกิน สามสิบ รันนะเอาดิ <laughs> มา นี่แหละรันสุดท้ายแล้ว นี่ เกียร์เดียวครับ รู้จักเปล่า โคริเซกอ่ะ เคยได้ยินเปล่า โคริเซกมีเกียร์เดียวอ่ะ มันจะมีอยู่ นี่ เกียร์เดียวเหมือนกัน เสียหลักตรงไหนก็เอาแค่นั้น น่าจะเป็นความเร็วที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่ทำได้ เพราะรถมันแรงเกินไปอ่ะ มัน เนี่ย สี่ร้อยกว่าก็ ก็นั่นแหละอย่างที่เห็นอะความเร็วก็ได้เนี่ยสี่สองสาม เดี๋ยวแถมให้อีกรันหนึ่ง พอความเร็ว เอ้ยไม่ใช่ความเร็วดิพอรอบมันได้ที่จุดจุดหนึ่งอะ แรงม้ามันจะออกมาจนล้อหลังเบี้ยวไปเลย เนี่ยประมาณ สี่พัน รอบจะใกล้ถึงแล้ว เห็นไหมเห็นไหมมัน มันเป๋พอพอรอบมันพอถึงรอบของมันแล้วบูท บูทมันมาแล้วมันเป๋อะ ก็เนี่ยส่งความเร็วดีที่สุดเท่าที่วิ่งได้โดยที่ไม่เป๋ก็เนี่ยสี่สามหนึ่ง เป็นนั้นว่าส่งด้วยความเร็วแค่นี้พอ กับเจ้าคันนี้ มา โอเค เรา ผลสรุปแล้วเราปิดด้วยความเร็วสี่ร้อยสามสิบ เท่าไหร่ไม่รู้เออสี่ร้อยสามสิบกว่า นั่นแหละฮะ เอ่อโอเคมันก็ได้ความเร็วอย่างที่เห็นนี่แหละเครื่องมันก็ สุดแค่นี้มันได้แรงม้ามาทั้งหมดเอ่อ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้ากับ torque อีก สามพันเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ของเดิมอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า <laughs> เราอัดไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า นี่คือเครื่อง สามพันแปดร้อย ม้า ทำได้วิ่งไม่ได้ <laughs> แรงเกิน นี่คือโปรเจกต์ต่อไปของเรา รถ mod ขับสี่ ไม่รู้ขับน่าจะขับได้แหละเพราะมันมีเครื่องนะมันมีขับหน้าแล้วก็มี ตัวเพลาไม่หลังไปหลังแล้วก็จะมีตัวนี้ ใช่นี่พอกดบวกละ เราก็จะเห็นว่าใส่ถังน้ำมันใส่โช้คใส่ค้ำใส่เพลา แล้วก็เครื่องเป็น ไอ สี่ เหรอ เครื่องเป็น ไอ สี่ เหรอ Engine Box ดูดิเปลี่ยนเครื่องได้ปะวะ เป็น ไอ สี่ ดี โอ เอส ซี สี่คูณสี่ เครื่องเปลี่ยนไม่ได้กับแรงม้าเดิมหกร้อยสี่สิบเจ็ดเราจะทำให้มันสุด เพราะมันอยู่ใน body ของนี่ Mitsubishi Lancer Evolution X Evo สิบ อ่ะ คันนี้ช่างมัน <laughs> ทำได้วิ่งไม่ได้ช่างมัน โปรเจกต์หน้าเป็น Evo สิบ นะ โอเค ไปละคลิปนี้เดี๋ยวเราลองไม่ได้อัดคลิปหรอกแต่ว่าแค่จะบอกว่าเราจะเอาไอ้คันที่เคยวิ่งสี่ร้อยอ่ะคันนั้นอ่ะเราจะมาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็บวกดาวให้หมดเลย ไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องดิ เครื่องแต่งเต็มแล้วก็บวกดาวเพิ่ม เออ นั่นแหละ เป็นคันขาว เป็นรถธรรมดาที่ไม่ใช่รถมอดจำได้ใช่ไหมเออ นั่นแหละ เราจะเอาคันนั้นแล้วก็ใส่เครื่องแบบคันนี้ เพราะว่าคันนั้นควบคุมง่ายกว่ามี traction control คันนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย คันนี้วิ่งได้ก็บุญละ เพลาหลังยังไม่มีเลยเนี่ย เนี่ยเพลาหลังยังไม่มีเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมใช้ระบบเพลาบลูทูธวิ่งอยู่เมื่อกี้อ่ะ มันก็เลยแรงไปหน่อย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ บายจ้า